ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะที่เบิ่งอยู่นะครับผม กามื้อนี้ ผู้ที่ได้ บักแอปเปิ้ลเอ้ยบ่แม่นครับบัก พริกหวานนะครับ พอดีได้มานะครับแฟนคลับมันส่งมาให้ผมก็นึกว่ามัน บักแอปเปิ้ลนะครับตกใจเบิด สิได้กินบักแอปเปิ้ลเนื้อทั้งเหนือว่าซั่น ได้บักพริกนะครับพริกหวานมานะครับมา หลายเลยนะครับก็เอาแค่6หน่วยนอนก็ได้ มีฮอดพริกหยวกนะครับเนาะมากิน เพิ่นบอกว่าเพิ่นแฟนคลับเพิ่นบอกว่า เห็นกินบักแตงว่าซั่นยำกรอบๆว่าซั่น ลองกินหมากไอ้บักพริกหวานมึงดูเพิ่นว่านะครับก็ขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณทั้งไก่ทั้งเหนือนะครับเนาะที่ส่งมาให้นะครับ เป็นบักพริก หวานเฮาอ่ะก่อนกินนะครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างมือก่อน ล้างมือนะครับเนาะ ล้างมือด้วยสบู่ครับช่วงนี้ก็ อันตรายนะครับ ช่วงนี้ป้องกันไปก่อนนะครับเอาก็ล้างมือก่อนนะครับก่อนสิกินอาหารทุกครั้งก็ต้องล้างมือนะครับเนาะครับ ล้างมือให้สะอาด เสร็จด้วยผ้าสะอาดนะครับเนาะ นะมากินให้พี่น้องเบิ่ง เสียงเพิ่นว่าเพิ่นมักเสียงกินบักแตงเพิ่นว่า ก็เลยสิจัดให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้ จริงๆเขาต้องกินใส่นี่นะครับเนาะพี่น้องนะครับ กินกับ ผักไก่น้ำ สลัดนะครับสลัดน้ำสลัด น้ำสลัดนะครับ เป็น ตอนแรกผมก็นึกว่ามันบักแอปเปิล <laughs> น้ำสลัดครับน้ำสลัด อันนี้เป็นผักนะครับเป็นเกี่ยวกับพวกผักนะครับเนาะ เป็นผักที่บำรุงนะครับต่างๆนะครับป้องกันโรคต่างๆได้นะครับเอามาลงกินผักกันดีกว่านะครับ ลูกมีแต่ลูกงามเลยครับพี่น้องนะครับ ลูกสีหน่วยบักง่ายนะว่ามันบักแอปเปิลคือผมว่าแหละครับนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ โอ้ ผมก็บ่เคยกินดอกนะเพิ่นว่ามันหวานว่าลองกินให้เบิ่งดูเพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นเห็นกินบักแตงเพิ่นว่านะครับ ได้ฮอด พริกหยวกมานำนะครับพี่น้องนะครับพริกหยวก สี่หน่วยหลายอยู่เอามากินซ้ำนี่ก่อน สลัดนะครับเนาะ เอาหน่วยใดก่อน ใส่หน่วยนี้ก่อนเลย ใส่หน่วยนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องจำก่อนเพราะว่า แซ่บเพิ่มใบเลยครับ พริกหวาน ก็ไม่ต้อง นี่น้ำจิ้มครับ ผักน้ำผัก มันกินผักอย่างเดียวครับกิน บรรยากาศก็อยู่หลังในสวน นะครับ มาหลีกินด้วยเราครับมานี่นะครับ หลีกินอยู่หลังในสวน ข้าวมันนั่น มันสีเพชรกับมะเพ็ดตัวครับ หวาน เริ่มเย็นดีนะครับ กรอบครับ นี่กินกับ อะไรนะครับเด้อ กรอบ ในมัน ที่อยากมันเป็นตะเพชรตัวเม็ดเนี่ย สมกับว่าพริกหวานครับ มันยังแดงวะ กินหน่อยหนึ่งก็ได้อิ่มเลยครับ หน่วยใหญ่ปะ แซ่บครับพี่น้อง หวานเลย ต้องจิ้มนะครับเนาะ เนี่ย กินเพื่อสุขภาพ หวาน ขอบคุณนะครับ แฟนคลับที่ส่งมาให้แล้วนะ FC นะครับ ส่ง พริกมาให้ แซ่บครับ กินสองหน่วยอิ่มไป พริกหวานครับ กินเพื่อสุขภาพ จัดเป็นพวกผักนะครับพวกนี้เนาะผัก แต่ต้องกินครับ ผักใส่น้ำสลัดได้ครับเด้อ นี่แซ่บ ที่สีเหลือง สีแดง สีเขียว เอาสามหน่วยป่ะนี่ กินมันออกมาทั้งสามหน่วยเลยครับ สี เขียวครับสีเขียวมันมักแอปเปิ้ล จำไรหมดเนาะ ครับ แซ่บครับ หวานครับ ครับพี่น้อง นี่สวนเนี่ย นี่เสียงนก เสียงนกเสียงไก่นะครับเด้อในสวนครับ ธรรมชาติ กรอบครับ กรอบเป็นหมักแตงเลย สีเหลืองสีแดงสีเขียว แซ่บไปเลยครับ แซ่บครับเนี่ย บ่เผ็ด พริกหยวกยังไงเนี่ยครับเนาะ ตัวนี้เผ็ดไปแล้วเว้ย ตัวท้ายเลยกัน ได้กันครับ พริกหยวก ตัวนี้เผ็ดครับตัวนี้ <laughs> ตัวนี้พริกหยวกเผ็ดนะครับ เดี๋ยวเผ็ดนะ กระตุ้นหัวใจ เผ็ดกับบ่เป็นไรครับ เอาซ้ำหนึ่งก่อนนะครับเนาะครับ เข้ากัน แซ่บครับแซ่บอิ่มไม่น้อง สุดยอดเลยครับปากนี่ครับเอา3หน่วยก็พอครับมันนี่ ตามมือนะครับเด้อ เผ็ดดีว่ะนี่ ไผ่ว่าพริกหยวกว่าเผ็ดครับ เผ็ดอยู่ด้วยครับพริกหยวก ล้างมือสะอาดครับกินแล้วนะครับ เช็ดด้วยผ้าสะอาดเนาะนะครับ ครับมื้อนี้ก็จะได้ขอ ขอบคุณนะครับพี่น้องเด้อนะครับที่รับชมอยู่นะครับเนาะนะครับฝากช่อง HongpongChannel นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดกระดิ่งนะครับเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะนะครับ จะได้ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับ ส่งพริกมาให้ พริกหวานมาให้แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลีนะครับนะครับ ขอตัวนะครับเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ